วันนี้ เราต้องมาพูดคุยกับการกลับมาอีกครั้งของคุณอุตตม สาวนายนอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังครับแน่นอนนะครับว่ามีประเด็นให้พูดถึงมากมายกับการเปิดตัวพรรคสร้างอนาคตไทยเมื่อวานนี้ คุณอุตตมะและคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อดีตรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยห่างหายจากเรื่องของการเมืองไปนานเกือบ2ปีนะครับวันนี้กลับมาแล้วแล้วกลับมาพร้อมกับคำถามจากพี่น้องประชาชนที่ส่งกันเข้ามาเยอะมากว่า พรรคสร้างอนาคตไทยตกลงจะอยู่ตรงไหนของสมการการเมืองประเทศไทยครับวันนี้ต้อนรับเลยแล้วกันนะครับคุณอุตตม สาวนายนนะครับอยู่ในไลฟ์กับเราในตอนนี้แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณอุตตมะครับ
สวัสดีครับคุณออฟครับ
คุณอุตตมะครับก่อนอื่นเลยโอ้โหต้องถามก่อนว่าเกือบ2ปีที่ห่างหายจากวงการการเมืองไปเนี่ยไปทำอะไรมาครับยังติดตามข่าวสารการเมืองอยู่ไหมฮะ
ครับก็ตั้งแต่ออกมานะครับก็ผมยังติดตามนะครับเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับทั้งหลาย เรื่องของการเมืองและโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจนะครับก็ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ได้พบปะพูดคุยนะครับหมู่เพื่อนๆเองแล้วก็ในอีกหลายหลายกลุ่มนะครับตลอดเวลาครับ
ครับครับครับ2ปีนี้ไปพักผ่อนไหมฮะหรือว่าไปทำงานอะไร
ก็ปนๆกันนะครับปนๆก็ต้องขอพักผ่อนมั้งนะครับ ปนไปกับทำงานก็
ครับ
งานส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องวิชาการนะครับ ครับ
ครับทีนี้อะไรทำให้วันนี้จริงๆต้องบอกเมื่อวานเนาะกลับมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็กลับมาตั้งพรรคการเมืองฮะหายไปเกือบ2ปีไปชาร์จพลังชาร์จแบตมาเต็มที่พร้อมลุยการเมืองอีกรอบแล้วเหรอฮะ
ครับก็เรียนคุณออฟอย่างนี้นะครับว่า ตามที่ทราบกันว่าผมแล้วก็คุณสนธิรัตน์และ ยังมีอีก 2-3 ท่านนะครับที่
ครับ
ตอนนั้นเข้าไปในรัฐบาลด้วยกันนะครับเราก็เข้าไปในฐานะคนทำงานพูดง่ายๆนะครับมือทำงาน นะครับก็ทำได้ ระยะหนึ่งที่ทราบเนี่ยเอาตั้งแต่ตั้งพรรคพลังประชารัฐนะครับก่อนหน้านั้นจริงๆผมก็อยู่ในรัฐบาลนะครับแต่ตอนตั้งแต่เป็นรัฐบาลที่มาการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
เราก็ทำงานต่อเนื่องมานะครับ แล้วก็พอ เราออกมาเนี่ยนะครับ เราก็อย่างที่ว่าเนี่ยยังติดตามอยู่ เพราะเราเข้าไปเนี่ยในรัฐบาลเรามีโอกาสเห็นนะครับว่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยมีความท้าทายอะไรบ้าง นะครับที่เผชิญและที่ยังรออยู่
อืม
รวมถึงโอกาสครับที่น่าสนใจมากก็คือโอกาสก็มีพอสมควร
ครับ
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้งานที่เราทำเนี่ยก็มุ่งเน้นไปในจุดเหล่านี้นะครับเพราะผมก็อยู่กระทรวงการคลังมันก็หนีไม่พ้นเรื่องพวกนี้นะครับ
อืม ครับครับ
พอเราออกมาเราก็ยังติดตามอยู่นะครับ
อืมอืม
ว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรซึ่งออกมาแล้วเนี่ย เหตุการณ์ก็ผันแปรไปเยอะนะครับอย่างที่ทราบโควิดมานะครับ
ใช่ อืม
ก็กระทบพอสมควรครับ
ครับครับแหมจริงๆพอคุณอุตตมะบอกมาว่ายังติดตามอยู่แล้วก็เห็นว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรนี่ขออนุญาตถามถึงเหตุการณ์เมื่อวานก่อนเลยได้ไหมฮะกรณีของร้อยเอกธรรมนัสกับพรรคพลังประชารัฐที่แผ่นดินไหวนี่คุณอุตตมะพอจะทราบข่าวรู้อะไรระแคะระคายมาก่อนไหมฮะ
ครับจริงๆก็ไม่ได้ทราบนะครับว่าจะเกิด เหตุการณ์เมื่อวานนะครับก็คงทราบพร้อมๆหลายๆท่านนะครับเมื่อตอน
ครับ
ช่วงเย็นเมื่อวานนะครับ
อืม
ที่เกิดเหตุขึ้นนะครับ
ครับครับครับ คิดว่ามันส่งผลกระทบอะไรมาถึงพรรคใหม่อย่างพรรคสร้างอนาคตไทยไหมฮะจะมี
ครับ
บุคลากรของฝั่งของคุณธรรมนัส มาที่พรรคคุณอุตตมะไหมฮะ
ตอนนี้ยังเร็วไปนะครับเรียนว่าที่
อืม
เราจะ ไปดูถึงตรงนั้นได้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์ก็เพิ่งวันเดียวแล้วก็
ครับ
ยังไม่ได้มีการติดต่อกันนะครับอันนี้ก็
อา
ผมพูดได้ นะครับว่า
ครับ อืม
ในข้อเท็จจริงก็ต้องรอดูครับว่าเป็นยังไงแต่ว่า ถ้าเราเนี่ยเราก็มีเส้นทางเดินของเราชัดเจนและที่ผมพูดเมื่อวานว่าเราเป็นพรรคเปิดนะครับหมายความว่า
ครับ
เราอยากเป็นที่ยืนให้ คนจากหลากหลายกลุ่มนะครับทั้งฝ่ายการเมืองด้วยแต่ว่าก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับ มีโอกาสว่าทำงานด้วยกันได้ไหมคือเจตนารมณ์ตรงกันไหมนะครับ
อืมอืม ครับ อ๋อก็พูดง่ายๆว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสสมมุติถ้าเกิดร้อยเอกธรรมนัสบอกคุณอุตตมะผมมาอยู่ด้วยยินดีคุยเลยใช่ไหมฮะ
โอ้อันนี้ก็ยังไม่มีเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ วิ่งมาว่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับถามว่ารู้จักกันอยู่ไหมก็แน่นอนว่าอยู่ในวงการเมืองอยู่ในรัฐบาลมานะครับก็รู้จักกัน
อ๋อ ครับ ครับครับอ่ะทีนี้มาพูดถึง อดีตสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะมาพูดถึงปัจจุบันและอนาคตนะครับมี
ครับ
คุณผู้ชมหลายท่านแล้วก็คอการเมืองหลายท่านเนี่ยจริงๆก็อยากจะทราบจากคุณอุตตมะนะฮะว่าตอนนั้นเนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอยู่ในครม.แล้วก็ตัดสินใจที่จะลาออกแล้วก็เดินออกมาจริงๆเบื้องลึกเบื้องหลังในวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้นฮะ
ครับ ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ผม เรียนเมื่อสักครู่ว่าพวกเราเข้าไปเนี่ย ในฐานะมือทำงานแหละจริงๆเป็นอย่างนั้นนะครับตั้งแต่ต้น
อืม ครับ
ก็เพราะว่าไม่ได้มาจากสายการเมืองโดยตรงสักเท่าไหร่ นะครับไอ้ตรงจุดที่ออกเนี่ย หลักๆก็เพราะว่า เงื่อนไขการเมืองเปลี่ยน นะครับเงื่อนไขการเมืองเปลี่ยนในพรรคแกนนำเองก็คือพลังประชารัฐนะครับแต่ผมขอว่า ก็คงไม่เข้าไปในรายละเอียดนะครับแต่ว่าเมื่อเงื่อนไขเปลี่ยนเนี่ย
อืม
โดยที่เราไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรแต่เรา
ครับ
นะครับดูแล้วเนี่ยว่าการทำงานต่อไปเนี่ยก็อาจจะขลุกขลักนะครับแล้วก็
อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เกิดภาระกับท่าน ในจุดนั้นนะครับเราก็ใจดีว่าการเปลี่ยนได้
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วท่าน เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับ
ครับ
พรรคหลักก็ support ท่านอยู่ เราก็เข้าใจว่าเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ย
อืม
นะครับก็เกี่ยวข้องกับท่านท่านก็ต้องพิจารณาเอง
ครับ
นะครับแต่เมื่อฝ่ายเราดูแล้วถ้ามาได้ถึงตรงนี้
อืม
นะครับเงื่อนไขเปลี่ยนไป ทำให้เรา ต้องเปลี่ยนไปด้วยเนี่ย นะครับสถานภาพเราก็ออกนะครับเราก็เดินออกมาโดยไม่ได้ขัดแย้งอะไรใครนะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับ ตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาระหว่างคุณอุตตมะกับท่านนายก อันนี้ยังสัมพันธ์กันดีเหมือนเดิมไม่ได้ขัดแย้งใช่ไหมฮะ
ก็ไม่มีขัดแย้งแต่ก็เรียนว่าก็ไม่ได้ ติดต่อนะครับ
อืม
อะไรท่านเป็นพิเศษนะครับท่านก็ไม่
ครับ
ได้มีติดต่อกับผมมานะครับโดยเฉพาะในเรื่องการเมืองเนี่ย
อืม
ก็อย่างที่เป็นข่าวไปแล้วเหมือนกันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ไม่ได้คุยกัน ครับครับครับอ้าวถ้าอย่างนั้นมาถึงปัจจุบันและอนาคตกันบ้างตามชื่อเลยฮะพรรคสร้างอนาคตไทยเป็นพรรคการเมืองที่จะโดดเด่นผลักดันนโยบายด้านไหนเป็นพิเศษเป็นเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับเหตุผลก็เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับอย่างที่เราคุยกันตอนต้นเนี่ย เราเชื่อว่าปัญหาใหญ่ของประเทศเนี่ย หนีไม่พ้นเศรษฐกิจ นะครับเศรษฐกิจวันนี้
ครับ
เห็นได้แล้วชัดเจนว่าก็ยากลำบากอยู่นะครับจากปัจจัยต่างๆรายได้ประชาชน
อืม
ที่ถูกกระทบขณะที่ค่าครองชีพก็สูงขึ้นนี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราสัมผัสได้ซึ่ง เราก็เชื่อว่า วันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คงอยากจะเห็น เศรษฐกิจที่เดินหน้าได้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยพรรคก็ให้ความสำคัญด้วยว่านอกเหนือจากการแก้ไขปัญหาปัจจุบันเนี่ยวันนี้ต้องคิดถึงอนาคตให้มากๆว่าประเทศไทยสมควรจะต้องดำเนินการเรื่องอะไรบ้าง
อืม
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะวางรากฐานการพัฒนาที่มั่นคงยั่งยืนเนี่ย ให้กับคนรุ่นต่อไป นะครับโลกกำลังเปลี่ยนเร็ว ถ้าเราไม่ดำเนินการวันนี้ลงทุนที่เหมาะสมวันนี้
ครับ
นะครับก็จะพลาดโอกาส นี่ก็คือเจตนารมณ์ของพรรคสร้างอนาคตไทยนะครับฟื้นเศรษฐกิจแล้วก็วางรากฐานการสร้างอนาคตต่อไปครับ
ครับครับเมื่อวานนี้เนี่ยมีหลายท่านที่ไปร่วมงานเปิดตัวแล้วก็เรียกเสียงฮือฮานะฮะทีนี้ในอนาคตตอนนี้เราพอจะบอกได้ไหมฮะว่าจะมีเซอร์ไพรส์มี big surprise ในการเปิดตัวนักการเมืองหรือว่าระดับผู้บริหารท่านไหนอีกไหมฮะในอนาคต
ครับก็ คือพรรคเราเนี่ยนะครับในการที่จะให้บรรลุเจตนารมณ์เนี่ย นะครับแนวทางของเราหลักการสำคัญเลยครับคือรวบรวมผู้คน ที่สามารถที่จะเข้ามาช่วยกันได้จากความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวหรือเป็นกลุ่มหรือว่าประสบการณ์มีผลงานมาแล้วนะครับ
ครับ
หลากหลายวัยนะครับหลากหลายเพศนะครับนั้นก็มีคนที่สั่งสมประสบการณ์มาเยอะทั้งภาครัฐภาคเอกชน รุ่นหนุ่มหน่อยเจ้าของธุรกิจ นะครับอย่างที่เปิดตัวเมื่อวานแต่มีใจเข้ามาทำงาน อันเนี้ยเป็นหลักการแรกก่อนนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อวานเป็นเพียงกลุ่มแรก นะครับที่เปิดตัว
อืม
นะครับต่อไปเนี่ยก็จะมี คนที่เราพูดคุยด้วยแล้วอาสาเข้ามาทำงานเพื่อประเทศชาติเนี่ยนะครับมาร่วมกันเราก็คงจะแนะนำเป็นกลุ่มๆไป นะครับ
ครับเดี๋ยวคงได้ทยอยค่อยๆเปิดตัวกันไปหลังจากนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับทีนี้พอเราตั้งพรรคสร้างอนาคตไทยแบบนี้เนี่ยคนก็จับตามองนะครับว่า
ครับ
จะลงสนามไหนบ้างเพราะว่าหลายฝ่ายก็คาดการณ์นะคุณอุตตมะว่าปีนี้เนี่ยผู้ว่ากทมสกเนี่ยน่าจะมีนะครับแล้วก็การเลือกตั้งใหญ่อาจจะเป็นปีนี้ปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของคุณอุตตมะกับพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยเล็งว่าจะลงทุกสนามเลยไหมฮะ
ครับขณะนี้นะครับถ้าตามกำหนดการที่เราได้รับทราบเนี่ยผู้ว่ากทมเนี่ยเราคงเตรียมตัวไม่ทันนะครับคงเตรียมตัวไม่ทัน
อืม
นะครับ
ครับ
อีกประการหนึ่งเนี่ยพวกเราคณะผู้ร่วมเจตนารมณ์มาทำพรรคด้วยกันเนี่ยนะครับก็ปรึกษากันว่า โฟกัสเราเนี่ยมุ่งเน้นไปที่สนามใหญ่ นะครับสนามใหญ่
อืม
นะครับในการเปิดตัวมาครั้งนี้ประกอบกันครับ2ปัจจัยคือเรื่องเงื่อนไขเวลาถ้าเป็นไปตามนี้นะครับเราอาจจะเตรียมตัวไม่ทันนะครับ
ครับ อืม อืมครับครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าการที่คุณอุตตมะเปิดตัวพรรคเมื่อวานนี้มันมีแววที่จะเกิดการเลือกตั้งใหญ่ภายในปีนี้ไหมครับ
ความเห็นส่วนตัวผมนะครับแล้วก็จริงๆกับที่ประเมินกันเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเป็นในปีนี้ได้นะครับ
ครับ อืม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 
ที่เลือกตั้งจะเกิดขึ้น
ครับครับซึ่งถ้าสมมุติว่ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในปีนี้ทางพรรคเราก็พร้อมที่จะลุย 100% เลยไหมฮะ
ก็พร้อมครับก็พร้อมที่จะลุยนะครับเพราะว่าเราก็ ทำงานต่อเนื่องมานะครับ
อืม
ขึ้นอยู่กับด้วยว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่อย่างไรนะครับแต่ว่าเราก็จะมีความพร้อมให้เต็มที่ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ อีกหนึ่งคำถามที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยครับคุณอุตตมะต้องขออนุญาตถามก็คือว่า พรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยจะอยู่ตรงไหนในสมการการเมืองไทยในขณะนี้ที่ดูเหมือนว่า
ครับ
จะแบ่งออกเป็น2ขั้วอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วพรรคสร้างอนาคตไทยที่บอกว่า ไม่ซ้ายสุดขั้วไม่ขวาสุดโต่ง อยู่ตรงไหนดีฮะถ้าอย่างนั้น
คือความเป็นมาเนี่ยนะครับที่เรา พูดออกไปเช่นนั้นเนี่ยในความหมายก็คือ เรามาเนี่ย เจตนารมณ์ชัดนะครับเป้าชัด
ครับอืม
มาร่วมกันแก้ไขปัญหาให้ประเทศโดยเฉพาะปากท้องเศรษฐกิจนะครับการที่จะทำเช่นนั้นได้เนี่ย
อืม
เราต้องไม่ไปเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง นะครับ
ครับ อืม
ในเรื่องของการเมืองก็ตามซึ่งวันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีอยู่พอสมควรนะครับอย่างที่คุณอ๊อฟพูดว่า
อืม
มีสองขั้วนะครับ
ครับ
มีสองขั้วซ้ายขวา เราไม่ต้องการเอาตัวเราเนี่ย ไปซ้ำเติมปัญหาที่มีอยู่แล้ววันนี้ครับวันนี้ปัญหาก็มีอยู่แล้วนะครับทางการเมืองอย่างที่เห็นกันอยู่
อืม
การที่จะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วเรื่องใหญ่นะครับและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องเนี่ย เราไม่ต้องการเข้าไป เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งไม่ต้องการซ้ำเติมประเทศครับนะครับนั่นคือในความหมายของเราว่า
ครับ
เราไม่ซ้ายสุดเราไม่ขวาสุดนะครับ
อืม
เราอยู่ตรงนี้
อืม
เราจะต่อสู้กับเรื่องปัญหาของเศรษฐกิจ แล้วเราจะมุ่งสร้างอนาคตครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย พอฟังแบบนี้ ฐานเสียงหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของสร้างอนาคตไทยเนี่ยจะเป็นคน แบบไหนกลุ่มไหนฮะ
ผมคิดว่าเรา มีฐานเสียงนะครับผมเชื่อว่าเรามีฐานเสียงหลากหลายกลุ่มนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย คิดว่าคนไทยเนี่ยอยากจะเห็นบ้านเมืองเดินหน้าต่อไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็อยากจะเห็นว่าประเทศเนี่ยมีอนาคต นะครับสำหรับคนปัจจุบันแล้วยังลูกหลานอีกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่คิดเช่นนี้มีหลายกลุ่มแน่นอนตั้งแต่คนกลุ่มคนทำงาน นะครับครั้งแรกเลยต่อเนื่องไป คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเนี่ย จากการพบปะพูดคุยของเราเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นกังวลอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะลูกจบมหาลัยมาเนี่ย จะมีงานไหมเนี่ยนะครับจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
ครับ
นะครับหรือคนที่อยู่ในงานเองเอ๊ะถ้าเศรษฐกิจ ไม่ฟื้นเนี่ย
อืม
กระทบรายได้พวกเราไหมเพราะนั้นผมคิดว่าฐานเสียงเราเนี่ยมีได้หลากหลายกลุ่มแต่จะเป็นกลุ่มซึ่งสนใจในเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับในเรื่องของความเป็นอยู่
ครับ อืม
เป็นหลักนะครับ
ครับอืม
แต่ว่าอย่าลืมว่าความเกี่ยวข้องเนี่ยเวลาเราพูดเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ใช่มิติเดียว นะครับ
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ย โยงใหญ่กับมิติอื่นซึ่งมีความหมายกับคุณภาพชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เป็นยกตัวอย่างนะครับอย่างเมื่อวานเปิดตัวไปแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญคนไทยที่ทำงานอยู่ ธนาคารโลกเนี่ย World Bank เนี่ยเป็น10 ปี ท่านตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองไทยผมเผอิญผ่านเพื่อนไปรู้จักเขา ก็คุยให้ฟังว่า วันนี้ เรามีกลุ่มคนที่จะ ตั้งพรรคการเมืองแล้วเรา วัตถุประสงค์เราอยากจะระดมผู้คนนะครับมาแก้ปัญหา ท่านก็ตัดสินใจมาเมื่อวานก็มาเปิดตัว นะครับ ท่านนี้เนี่ยยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจแน่นอน เป็นเป้าหมายสำคัญที่เราอยากจะอาสาเข้ามาทำงานแต่มิติที่เกี่ยวข้องอันอื่นแม้กระทั่งสังคมเมื่อวานเนี่ย
ครับ อืม
นะครับเรามีคนซึ่งมาจากภาคสังคมมากพอสมควรนะครับ
ครับ
ที่เมื่อวานมาเปิดตัวกันเพราะเราเห็นว่ามันยึดโยงกัน แต่ว่าเศรษฐกิจยังไงก็ต้องปากท้องนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญก่อนนะครับ
ครับครับทีนี้พอดูการเปิดตัวหรือว่าเป้าหมายของทางพรรคสร้างอนาคตไทยเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้คุยกับอาจารย์นักวิชาการไปเนี่ยนะฮะเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแนวทางหรือว่าการเปิดตัวของพรรคสร้างอนาคตไทยของคุณอุตตมะเนี่ยมันคล้ายกับพรรคกล้าของคุณกรณ์จาติกวณิชมากเลยนะคือมุ่งเน้นไปที่เศรษฐกิจอันนี้กลัวไหมฮะว่าเดี๋ยวฐานเสียงเนี่ยมันจะเป็นฐานเสียงเดียวกันแล้วมาตัดคะแนนมาแย่งคะแนนกันเองเงี้ยฮะ
ครับ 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 ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า พรรคกล้ากับเราเนี่ยนะครับก็จะมีวัตถุประสงค์บางส่วนซึ่งเหมือนกันพูดง่ายๆนะครับ
ครับอืม
ก็มาจากในมุมของเศรษฐกิจส่วนฐานเสียงส่วนเสียงจะตัดกันหรือไม่เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าในการเลือกตั้งเนี่ยสุดท้ายก็อยู่ที่ประชาชน
ครับ
ว่าจะให้ความไว้วางใจใครนะครับพรรคการเมืองแน่นอนแข่งกันมีวัตถุประสงค์นะครับชูเป้าเดียวกัน
อืม
ก็อยู่ที่ว่าใครที่จะสามารถทำให้ ประชาชนไว้วางใจได้ว่านโยบายที่ชูนั้นเนี่ย มันตรงใจนะครับแก้ไข
ครับ
ปัญหาได้ขณะเดียวกันทีมงานผมคิดว่าก็สำคัญนะครับว่า
อืม
ที่จะสร้างความเชื่อถือให้กับพรรคนั้นๆว่า มีคนที่ทำงานจริงหรือเปล่า ทำเป็นไหมนะครับ
ครับ ทีนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยในการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ยนะครับนักข่าวก็ถามว่าแคนดิเดตนายกของพรรคคุณอุตตมะเนี่ย
ครับ
จะเป็นใครใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้พอจะ ย้ำได้ไหมฮะว่าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคคุณอุตตมะฮะ
ครับก็อันนี้เมื่อวานก็ได้พูดไปนะครับ ว่า ไม่ใช่ ท่านนายกประยุทธ์นะครับซึ่งก็ต้องพูดต่อว่าเพราะว่า
อืม
พรรคเนี่ย เราจะมีขั้นตอนนะครับในการร่วมกันพิจารณา ใครที่เหมาะสมเป็นแคนดิเดตนายกนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะพิจารณาเนี่ยโดยหลักการเนี่ยเราพิจารณาจากคนในพรรค
ครับ อ๋อ
เราพิจารณาจากคนในพรรคอันนี้เราพูดได้นะครับคนในพรรค
ครับ
เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับท่านนายกอย่างที่เรียนแต่ต้นตั้งแต่ตั้งพรรคนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน นะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาเราพิจารณาจากข้างใน
ครับ
นะครับข้างในเราเองโดยมีเกณฑ์นะครับโดยมีเกณฑ์ ว่าใครที่เหมาะสมที่จะเป็น
อืม
แคนดิเดตนายกของเรานะครับ
ครับครับดังนั้นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเนี่ยจะเป็นนอมินีของพลังประชารัฐหรือเปล่าหรือของฝั่งเดียวกับท่านนายกหรือเปล่าอันนี้เราจะตอบว่ายังไงดีครับ
ก็ตอบชัดเจนนะครับยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน นะครับไม่ใช่แน่นอน
อืม
พวกเรามาทำพรรคการเมืองทำงานการเมืองอาสาเข้ามาครั้งนี้เนี่ยด้วยวัตถุประสงค์นะครับที่เห็นบ้านเมือง
ครับ
นะครับมีปัญหาเราอยากจะเข้ามามีส่วนช่วย ทำงานนะครับอาสานะครับเกือบจะเรียกได้ว่าเป็นหน้าที่นะครับคุณอ๊อฟหลายๆคนคิดอย่างนั้นรวมถึงตัวผมว่า
ครับ
วันนี้เหตุการณ์อย่างนี้คนไทยคงต้องมาช่วยกัน นะครับแล้วก็
อืม
ยืนยันนะครับยืนยันชัดเจนว่าไม่เป็นห้างร้านให้ใครเด็ดขาด นะครับไม่มีพรรคไหนทั้งนั้นครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนก็เก็งกันว่าจะเป็นดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ไหมฮะตอนนี้เราสามารถพูดแบบนั้นได้หรือยังฮะว่าคุณสมคิดนี่อยู่ในโผของแคนดิเดตนายกของพรรคไหมฮะ
ครับ ครับ พูดได้เต็มปากเลยไหมวันนี้ประเด็นนั้นคงจะเร็วไปนะครับก็เพราะว่าที่ผมเรียนว่า เดี๋ยวพรรคก็ต้องมีขั้นตอนนะครับประชุม
อืม
ของภายในของพรรคผู้บริหารเพื่อมาคัดสรรแคนดิเดตนายกนะครับแต่ของรายท่านสมคิดเนี่ยนะครับถามว่าอยู่ในใจไหมผมเรียนได้ว่าอยู่ในใจพวกเรา
ครับ อืม อืม
ถามว่าได้พูดคุยกับท่านบ้างไหมว่า เราเนี่ยอยากจะเห็นท่านนะครับ เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกนะครับ
ครับ
เราก็ได้เริ่มพูดคุยนะครับก็อยู่ที่ท่าน จะพิจารณาแล้วนะครับท่านรับทราบแล้วว่าเรามีความประสงค์ที่จะอยากให้ท่านมาอยู่ในรายชื่อของเรานะครับ
อืม อ๋อครับครับครับทีนี้เมื่อเชิญ
แล้วการ ครับโทษครับ
ต่อครับ
การตั้งพรรคเนี่ยผมก็เรียนเพิ่มอีกนิดหนึ่งเพราะคนก็ถามเยอะเหมือนกันว่า
ครับ
ท่านอาจารย์สมคิดทราบเรื่องไหม หรือคุณตั้งแล้วก็ค่อยไปนั่นก็ทราบนะครับแล้วก็ท่านสนับสนุนให้เราเดินหน้าตรงนี้ครับ
ฮะ ครับ อา
นี่ก็ตอบไกลๆแล้วนะครับ
จริงๆ <laughs> ดูเหมือนว่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะฮะเรื่องนี้นะครับแต่ทีนี้เมื่อวาน
ถ้าถามผมมีครับ
<laughs> โอเคแต่ทีนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะคือประเด็นที่ทางพรรคนะฮะก็บอกว่าจะฟังเสียงประชาชนเรื่องของการโหวตว่าจะให้ใครเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้ผมสมมุติแล้วกันนะครับผมสมมุติว่า <laughs> ผมสมมุติไปในแง่ไหนดีนะผมสมมุติว่าถ้าเกิด พลังประชารัฐเลือกตั้งคราวหน้ามาเป็นที่หนึ่งเลยแบบเนี้ยแต่ว่าเสียงเขาเป็นคล้ายๆกับคราวที่แล้วเนี่ยฮะคุณอุตตมะแล้วเขามาชวนเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะร่วมรัฐบาลไหมฮะ
เอ่อ ต้องรอดูนะครับในความเป็นจริงวันนี้เราคงบอกไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าสมมติว่าเขาชนะจริงเนี่ย
ครับ ครับ
ในวันนั้นเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเลยนโยบายของเขาคืออะไร
อืม
เจตนารมณ์อุดมการณ์คืออะไรเพราะเรามีของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งในการที่พิจารณาว่าเราจะร่วมทำงานกับใครนะครับก็คงจะต้องพิจารณาว่าอุดมการณ์ของเรานั้นเนี่ยกับของเขานั้นเนี่ยไปด้วยกันได้ไหมนะครับ
ครับ
เช่นเจตนารมณ์ในการเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
เป็นอย่างไร นะครับ
ครับ
เรายืนอยู่ในจุดที่ผมเรียนตอนต้นว่าจะต้องไม่สร้างความขัดแย้ง
อืม
นะครับ
ครับ
เราจะดูว่าสมการการเมืองเวลานั้นเนี่ยหากเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถทำงานให้ประชาชนได้จริงหรือเปล่า นะครับนี่เป็นยกตัวอย่างว่าถึงเวลาเราจะพิจารณานะครับ
ครับ อา ถ้าอย่างนั้นผมถามอีกมุมหนึ่งได้ไหมฮะถ้าโอเคพลังประชารัฐอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าสมมุติล่ะครับสมมุติพรรคที่ชนะเป็นพรรคเพื่อไทย
ครับ ครับ
หรือเป็นพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นฝ่ายค้านในขณะนี้
ครับ ครับ
แล้วมาชวนพรรคคุณอุตตมะมาตั้งรัฐบาลด้วยกัน
ครับ
อันนี้จะตอบยังไงดีฮะจะรอเหมือนกันไหมฮะหรือว่ายังไง
ครับ ครับ เกณฑ์เดียวกันครับเกณฑ์เดียวกันรอดูนะครับว่า
อืม
สมการจะเป็นยังไงนะครับ เกณฑ์เดียวกันแล้วก็เกณฑ์เดียวกันด้วยนะครับคุณอ๊อฟครับถ้าผมจะเสริมนิดนึงว่า
ครับ
ก็ถ้าเรา ได้เป็นฝ่ายเลือกประชาชนไว้วางใจเราเข้ามามากพอสมควรคราวนี้เราก็ต้องดูเหมือนกันว่า
อา ครับ
จะยังไงดีเชิญชวนใครเข้ามาทำ
อืม
เกณฑ์เดียวกันครับ
ครับครับครับถ้าอย่างนั้นแปลว่าในมุมของคุณอุตตมะเนี่ยคิดว่าการเลือกตั้งคราวหน้าคงไม่มีพรรคไหนที่ได้คะแนนเสียงถล่มทลายแบบแลนด์สไลด์ไหมฮะ
ถ้าให้ผมดูวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ผมยังไม่เห็นนะครับพรรคที่จะได้ถ้าใช้คำว่าแลนด์สไลด์หนักเลยเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
ความเป็นไปได้มีไหมก็มีอยู่เสมอแล้วครับการเมืองนี่มันบอกไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เรามองวันนี้เนี่ย อีก2 เดือนเนี่ย ภาพก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ของพรรคการเมืองต่างๆ
อืม ครับครับถ้าอย่างนั้น หลังจากนี้โอเคเมื่อวานเราเปิดตัวเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ ทางพรรคมีนโยบายหรือว่ามีแนวทางในการที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร plan หลังจากนี้ในช่วงปีนี้อะครับ
ครับเราก็จะเดินหน้าในสิ่งซึ่งได้ ตั้งแผนงานไว้นะครับเช่น ในเรื่องของนโยบายที่เราบอกว่าเราจะออกไป รับฟังความคิดเห็นนะครับก็เพื่อเอา ประเด็นปัญหาต่างๆเนี่ยมาประมวลอีกครั้งหนึ่งในขณะที่ทีมของเราเองก็จะระดมความคิดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นประกอบกับข้อมูลที่ได้มาเราก็จะเริ่ม
อืม
นะครับทำเรื่องนโยบายให้ออกมาเป็นตัวเป็นตนจับต้องได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นงานส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับก็คืองานที่เราจะต้องเตรียมตัวเพื่อสู่การเลือกตั้ง
ครับ
นะครับก็เรียกว่าเป็นงานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งในพื้นที่นะครับอันนี้ก็คงจะเดินหน้าควบคู่กันนะครับเข้มข้นเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับในการจัดเตรียม
ครับ
ผู้คนให้พร้อมว่าถ้าเกิดการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
เรามีผู้คนที่จะเสนอนะครับในนามของพรรคเนี่ยให้ได้ดีที่สุดครับ
อ๋อถ้า
จะเป็นงานใหญ่ใหญ่สองข้างนี้ครับที่เดิน
ครับ อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าการเลือกตั้งใหญ่ที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยนะฮะทางพรรคของคุณอุตตมะนี่จะส่งผู้สมัครทั้งแบ่งเขตทั้งปาร์ตี้ลิสต์แบบเต็มสเกลเลยไหมฮะ
ครับเราส่ง นะครับเนื่องจากเป็น ระบบบัตร2ใบอยู่แล้วยังไงในเขตเนี่ยนะครับก็ต้องส่งปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเราก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเพื่อเสนอกับประชาชนนะครับ
ครับ อืม ครับผมครับเอาละครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคงได้มาขยายความกันต่อหลังจากที่ภาพในการตั้งพรรคสร้างพรรคหลังจากนี้มันชัดเจนมากขึ้นมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น โอกาสหน้าคงได้ชวนคุณอุตตมะแล้วก็สมาชิกพรรคท่านอื่นมาคุยเพิ่มเติมกันนะฮะวันนี้ขอบพระคุณนะครับที่มาคุยกัน
ขอบคุณครับคุณอ๊อฟครับยินดีครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่คือคุณอุตตมะสาวนายนครับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังและเป็นการก่อตั้งเปิดตัวพรรคสร้างอนาคตไทยเมื่อวานนี้เนี่ยครับคุณอุตตมะก็ได้มาตอบคำถามทุกคำถามนะฮะที่ประชาชนสงสัยแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็ได้วิเคราะห์นะครับมีคำตอบอยู่ในใจว่าพรรคของคุณอุตตมะกับคุณสนธิรัตน์เนี่ยจะอยู่ในสมการไหนในการเมืองไทยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าการเลือกตั้งใหญ่ในครั้งหน้า แค่นี้ผมว่าเริ่มสนุกละ มีพรรคเกิดขึ้นมากมายพรรคเก่าก็ยังอยู่นะพรรคใหม่ที่มีคนที่น่าสนใจก็เริ่มเกิดขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนะครับ